เรื่องของการบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเรื่องนี้ก็ไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินวันนี้ท่านเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะและบอกว่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบกรณีบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่อาจจะไปเชื่อมโยงกับพนันออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะเราไปติดตามกับคุณสุวิทย์มิ่งมนรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะเชิญค่ะ
ครับก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับก็มีรัฐมนตรีหลายคนนะครับพูดถึงเรื่องการปราบพนันออนไลน์แล้วก็ผู้มีอิทธิพลนะครับโดยนายกรัฐมนตรีในเองนั้นนะครับก็พูดถึงเรื่องการตั้งกรรมการสอบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับบิ๊กโจ๊กนะครับว่าตอนนี้มีการตั้งกรรมการแล้วจำนวนสามคนนะครับแต่ยังไม่เปิดเผยรายชื่อกับสื่อมวลชนครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลก่อนที่เวลา เก้านาฬิกานะครับจะเดินลงมาจากตึกไทยคู่ฟ้ามายังห้องประชุม ห้าศูนย์หนึ่ง ที่ตึกบัญชาการเพื่อเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมยกมือรับไหว้สื่อมวลชนจากนั้นผู้สื่อข่าวนะครับก็ถามว่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเชื่อมโยงพนันออนไลน์เรียบร้อยแล้วหรือไม่นายกกล่าวว่าตั้งเรียบร้อยแล้วลงนามแล้วเมื่อถามต่อว่ามีคนนอกมาร่วมใช่หรือไม่นายกก็ชูสามนิ้วนะครับเมื่อถามว่าเปิดเผยรายชื่อได้หรือไม่มีใครเป็นประธานนายกกล่าวว่ารอดูประกาศนะครับตอนนี้มีการตั้งเรียบร้อยแล้ว ความเห็นของรัฐมนตรีอีกท่านนะครับนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็กล่าวถึงกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับ ถูกค้นบ้านพักนะครับและมีการขยายผลลูกน้องเกี่ยวข้องกับเครือข่ายพนันออนไลน์ว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมากระทรวง ดี อี เอส ได้ปิดเว็บไซต์เกี่ยวกับพนันออนไลน์ไปแล้ว สี่พันสี่ร้อย เว็บไซต์ดำเนินคดีไปแล้วกว่า หกพัน คดีส่วนเรื่องการใช้บัญชีม้าจะต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบให้ถึงเส้นทางการเงินของผู้กระทำผิดเพื่อให้รู้ที่มาที่ไปของเงินเมื่อสื่อถามย้ำนะครับกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับที่แม้จะยังไม่มีการออกหมายจับแต่มีลูกน้องคนสนิทที่เป็นตำรวจไปเกี่ยวข้องและขยายผลไปนะครับถึงคนอื่นๆหรือไม่นายประเสริฐก็กล่าวว่าเป็นนโยบายของนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วเรื่องปราบผู้มีอิทธิพลจึงต้องดำเนินการโดยเด็ดขาดไม่ว่าใครก็ตามเข้าไปเกี่ยวข้อง
คือผู้ดำเนินความผิดนะถ้าเป็นความผิดที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หรือไม่ใช่เนี่ยต้องดำเนินคดีโดยเด็ดขาดครับอันนี้ แล้วกฎหมายกฎหมายไม่ได้เลือกปฏิบัติว่าจะต้องดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่ เป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินคดีทุกคนที่เข้าไปเกี่ยวข้อง ครับ ครับ
นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็เปิดเผยว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามผู้มีอิทธิพลที่มีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานและตนเองเป็นรองประธานนะครับก็คาดว่าจะสามารถประชุมนัดแรกได้เดือนตุลาคมนี้ส่วนเหตุที่ต้องรอเวลาเนื่องจากกรรมการบางคนนะครับโดยตำแหน่งเกษียณอายุราชการจึงต้องรอให้มีผู้ได้รับตำแหน่งแต่งตั้งเข้ามาทำหน้าที่แทน และนอกจากกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกันนะครับก็กล่าวถึงความคืบหน้าการปราบปรามผู้มีอิทธิพลซึ่งก่อนหน้านี้มีแนวคิดจะให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เข้าไปช่วยดูแลในเรื่องเส้นทางการเงินว่าโดยย้ำนะครับว่า ดี เอส ไอ กำลังดำเนินการอยู่ซึ่งคืบหน้าพอสมควรและไม่จำเป็นต้องประสานกับกระทรวงมหาดไทยเพราะ ดี เอส ไอ มีอำนาจอยู่แล้วคาดว่าจะมีผลการปฏิบัติงานที่เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นแน่นอนเหมือนกัน อีกท่านหนึ่งนะครับร้อยตำรวจเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็กล่าวถึงปัญหาการแบ่งงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้กับรัฐมนตรีช่วยว่าปัญหาจบไปนานแล้วตามงานที่ได้มอบหมายให้แต่ละคนรับผิดชอบถ้าใครทำงานและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ก็จะมอบเพิ่มให้นะครับเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงนโยบายปราบผู้มีอิทธิพลในจังหวัดพะเยาร้อยเอกธรรมนัสก็ย้อนถามว่ามีด้วยหรือผู้มีอิทธิพลนะครับแล้วก็บอกว่าที่จังหวัดพะเยานั้นมีแต่เทวดาของคนพะเยาครับ
มี ไม่มีมีแต่คนรักแต่ละคนของพะเยา พะเยามีแต่เทวดาของชาวพะเยา ไม่มีผู้มีอิทธิพล ใช่ไหมครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ไปกันที่ประเด็นน้ำมันและกระสุนนะครับของกองทัพบกหายเป็นจำนวนมากเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็บอกว่าต้องให้เวลากองทัพในการสอบสวนและดำเนินการครับ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับให้สัมภาษณ์ถึงกรณีน้ำมันและกระสุนของกองทัพบกหายเป็นจำนวนมากและสสพรรคก้าวไกลจี้ให้ตรวจสอบว่าทางกองทัพได้รายงานมาแล้วและกำลังดำเนินการตามขั้นตอนอยู่ไม่มีปัญหาอะไรต้องให้เวลากองทัพในการดำเนินการ
ยังไม่ได้
ยังไม่ก็คือยังไม่ได้ส่งมาที่กลาโหมเพื่อนำเข้าครม
ยังยังยัง
อืมค่ะ
ยัง แล้วก็ยังไม่ได้ คุยกับท่านนายก ครับ
อืมค่ะ
กองทัพเรือก็ยังไม่ส่งมา
ค่ะ
อ้าว โอเคครับ
โอเคครับ
ศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินหรือกบช.ก็กล่าวถึงความคืบหน้าการพิจารณาการใช้พรกฉุกเฉินในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หลังครม.ต่ออายุการประกาศใช้ออกไปเพียงหนึ่งเดือนจากที่เคยประกาศครั้งละสามเดือนนะครับและจะครบนะครับในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้ว่าฝ่ายเลขานะครับได้ลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วเพื่อรับฟังข้อมูลจากทุกฝ่ายอย่างไรก็ตามนะครับก็ยอมรับนะครับว่าหากยกเลิกประกาศใช้พรกฉุกเฉินทั้งหมดยี่สิบสองอำเภอก็คงจะเป็นอันตรายเกินไปและเป็นการตัดสินใจที่ผลีผลามต้องใช้ความรอบคอบ ส่วนความคืบหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะประธานคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติเพื่อแก้รัฐธรรมนูญเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการรวบรวมคณะกรรมการชุดดังกล่าวว่าขณะนี้นะครับมีบุคคลตอบรับมาแล้วยี่สิบกว่ารายชื่อนะครับส่วนบุคคลที่จะสร้างความน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับของสังคมก็เช่นนายกิติพงศ์นะครับอดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมรวมไปถึงนายชูศักดิ์ศิรินิลสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยซึ่งได้ตอบรับแล้วแล้วก็คาดว่าภายในสัปดาห์หน้านะครับจะสามารถนำเสนอรายชื่อให้แก่นายกรัฐมนตรีพิจารณาได้ ซึ่งต้องดูว่านายกจะสามารถเซ็นอนุมัติได้เลยหรือไม่หรือจะต้องนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนเป็นการให้สัมภาษณ์นะครับก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งการประชุมคณะรัฐมนตรีก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับและหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นครับสื่อก็พยายามถามนายกนะครับถึงชื่อคณะกรรมการทั้งสามคนปรากฏว่านายกนะครับก็บอกเพียงแต่ว่าจะมีพลเรือนสองคนแล้วก็มีอดีตตำรวจนะครับหนึ่งคนแต่ก็ปัจจุบันนะครับไม่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เปิดเผยรายชื่อกับสื่อมวลชนครับแล้วก็ยอมรับนะครับว่าหนักใจเรื่องของบิ๊กโจ๊กครับเพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความมั่นคงแต่ก็ขอนะครับว่าอย่าอย่าเพิ่งโยงไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการแต่งตั้งผบตรซึ่งจะมีการประชุมกตลในวันพรุ่งนี้และล่าสุดก็มีรายงานครับว่าในเวลา สิบสามนาฬิกาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นจะเดินทางมาพบนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยครับ